สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุครับวันนี้จะมาทดสอบเทียบสแตนด์ลันหนึ่งกับ2นะครับเรื่องการทํางานด้านออกวิทยุที่เพื่อนๆถามกันมานะครับว่าตัวไหนมันทํางานได้ดีหรือว่าตัวไหนทํางานได้เร็วกว่ากันนะเดี๋ยวลองทดสอบไปพร้อมๆกันเลยนะครับเอาเริ่มจากตัวที่1ก่อนผมตั้งไว้ที่ชั้นนั้นหนึ่งนะ งั้นหนึ่ง๋ยววิธีตาเช็คก็ผมจะพูดหลังจากสิ้นสุดเสียงอัลเลอร์ตเวลาพีดีีนะครับเดี๋ยวผมจะนับแค่หนึ่งอย่างเดียวดูว่าตัวกล่องจับได้ไหมหนึ่งห่งอ่านี้คือตัวสดาโลนหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมบิดไปที่ช่องอ่างเก้าสิบหกทศสองนี่จะอยู่ช่องเก้าสิบหกตอนนี้มันอยู่ในห้องเดียวกันครับเดี๋ยวรอทดสอบเหมือนกันครับ สิ้นสุดเสียง alert ก็ผมจะนับหนึ่งครับหนึ่ง,งอ่ะเดี๋ยวผมลองอีกครั้งนะครับหนึ่งโอเคจับได้เหมือนกันทั้งคู่ครับจะดูเหมือนว่าตัวที่สองเนี่ยมันจะจับได้เร็วกันนะครับคือเสียงเราพูดหนึ่งไปแล้วเนี่ยมันก็ไปถึงเลยนะครับทีนี้มาดูพิธีเรื่องของ sound event อ่าที่ที่ถามมาอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ไซเวนในตัวสต a r ์โลดสนี่จะไม่มีนะครับลองปีดีดูนะ <S <S าทีเรามาดูตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งจะมีเสียงซาวอีเว้นแจ้งลักษณะการทำงานครับเราดูตัวที่2อ,อีกครั้งครับ ครับตัวที่2จะไม่มีซาวีเ,เวนต์แล้วดูจากลักษณะแล้วจะทำงานได้เร็วกว่ากันนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ